จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมเป็น capybara สัตว์ที่ชอบกินผลไม้และน่ารักที่สุดในโลก ตลอดคลิปนี้ผมจะต้องมีที่พักอาศัยที่มั่นคงและสวยงาม จากนั้นก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ผมจะเอาชีวิตรอด 100 วันและเอาชนะหมาป่ากลายพันธุ์ที่น่าเกรงขามตัวนี้ได้หรือไม่ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกัน วันที่ 1ผมได้เกิดมาเป็นลูก capybara และมีหัวใจอยู่7ดวง ตอนนี้รอบตัวผมก็มี capybara จำนวนมากกำลังเล่นน้ำกันอยู่ และด้วยที่ผมก็เป็น capybara เช่นกัน ผมจึงไม่รอช้ารีบกระโดดเข้าไปเล่นน้ำด้วยทันที ว้าว สนุกมาก ผมเล่นน้ำจนพอใจ จริงๆเรียกว่าเหนื่อยดีกว่า หลังจากเล่นน้ำเสร็จผมก็รู้สึกหิว เลยตะเกียกตะกายว่ายน้ำเข้าหาฝั่งโดยทันที โชคดีที่ใกล้ๆนี้มีต้นแอปเปิลอยู่ ผมเก็บแอปเปิลมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสีเขียวหรือสีแดง กินเสร็จแล้วก็นำแอปเปิลบางส่วนไปแบ่งให้เพื่อนๆของเรากินด้วย พอใกล้ค่ำผมก็เดินมาหลบอยู่ใต้ต้นไม้และนอนสิ้นสุดวันแรก ในวันที่ 2 ผมได้ไปตัดไม้ craft ที่ขุด ขวานไม้ ขุดหิน และเปลี่ยนจากอุปกรณ์ไม้เป็นหินทั้งหมด หลังจากนั้นผมเดินไปเรื่อยๆ จนได้มาเจอกับลาตัวหนึ่ง สวัสดี พอดีฉันมีผลไม้เหลือ นายอยากได้ไหม
ไม่ละ ตอนนี้ฉันรู้สึกไม่ค่อยหิวสักเท่าไหร่นายเอาไปให้คนอื่นเถอะ
ในเมื่อที่ลาตัวนี้ไม่เอา ผมเลยเก็บแอปเปิลและเดินทางต่อ เดินไปไม่ไกลมาก ผมก็เจอเข้ากับ biome หิมะ ไหนๆผมก็มาถึงแล้วเลยตัดสินใจไปสำรวจสักหน่อย และในขณะที่ผมกำลังเดินเล่นในหิมะอยู่นั้น ผมเดินไปเจอกับถ้ำที่มีรอยเลือดเต็มไปหมด ผมเดินไปที่หลุมที่อยู่ตรงหน้า และได้เจอกับลูกเยติตัวหนึ่ง ผมสงสัยมากว่าทำไมเขาถึงมาอยู่ในหลุมนี้ได้ ลูกเยติได้บอกกับผมว่าในตอนเช้าของวันนี้ ในขณะที่เขากำลังเดินทางไปที่ทะเลใกล้ๆบ้าน เพื่อที่จะลองตกปลากับคันเบ็ดอันใหม่ ตอนแรกก็ปกติดี ตกปลาได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ทันใดนั้นก็มีเสือดาวตัวหนึ่งโผล่จากข้างหลังและลักพาตัวเขามาที่นี่ พอได้ดูอย่างนั้น ผมไม่รอช้า รีบขุดหินลงไป และพาเยติตัวนี้ขึ้นมาทันที ผมได้อุ้มลูกเยติไปที่บ้านที่อยู่ใกล้ๆนั้น ผมวางเขาไว้หน้าบ้าน และเขาก็วิ่งไปหาพ่อเขาด้วยความคิดถึง
ขอบคุณนายมากเจ้าหนูยักษ์
ฉันชื่อ capybara นะ
เออ นั่นแหละ นี่ลูกของฉันโดนปีศาจหิมะทำร้ายอีกแล้วเหรอเนี่ย
ฮะ ปีศาจหิมะงั้นหรอ
นี่นายไม่รู้จักงั้นเหรอ ปีศาจหิมะชอบมาปั่นป่วนที่บ้านของฉันบ่อยมาก ฉันไม่ชอบมันเลย
แล้วทำไมลุงไม่ห้ามมันล่ะ
เห็นลุงตัวใหญ่ขนาดนี้ ก็ไม่ใช่ว่าลุงจะสู้ได้นะ อายุลุงก็มากแล้ว ลุงว่าลุงอยู่เงียบๆจะดีกว่า
งั้นให้ผมลองสู้ดูไหม เผื่ออย่างน้อยมันจะได้ไม่ต้องยุ่งกับลุงอีก
อย่าเลยไอ้หนู รอให้โตก่อนแล้วค่อยมาช่วยก็ได้
หลังจากพูดคุยเสร็จ เยติก็นำเพชร5ก้อนให้กับผม เพื่อเป็นการตอบแทนที่ผมไปช่วยลูกของเขาไว้ แต่พอผมจะกลับมันก็มืดไปซะแล้ว ไหนจะหิมะอีก ตัวผมเองก็ยังไม่แข็งแรงขนาดนั้น ถ้าผมฝืนออกไป บอกได้เลยว่าหนาวสั่นแน่ๆ วันนี้ผมเลยตัดสินใจค้างคืนที่นี่ก่อน แล้วค่อยเดินทางต่อพรุ่งนี้ครับ วันที่ 3 วันนี้วันดีครับ อากาศยามเช้าดีมาก ผมเดินไปบอกลากับเยติทั้งสอง และออกเดินทางลุยกันต่อ ผมสัญญาว่าจะกลับมาที่นี่ใหม่ ตอนที่ผมพร้อมกว่านี้ ผมเดินผ่านดอกไม้ที่มีสีสันสวยงาม ผ่านการว่ายน้ำ ผ่านภูเขา ผมเดินมาทั้งวัน จนในที่สุดผมก็ได้มาเจอกับนกอินทรีซึ่งตอนนี้เขากำลังล่าปลาหาอาหารกันอยู่ ด้วยที่ผมเดินมาทั้งวันและหิวเอามากๆ เลยไม่รอช้าที่จะตัดสินใจกระโดดลงน้ำเพื่อไปเก็บปลาที่เหลือ ผมขึ้นมาจากฝั่ง อยู่ดีๆก็มีนกเมื่อกี้มาทวงปลาจากผมคืน
นี่แกมาขโมยปลาของฉันงั้นเหรอ
ฉันหิวมากตอนนี้แบ่งปลานี้ให้ฉันเถอะ
ฉันไม่แบ่งให้นายหรอก เอาขึ้นมา
ผมนำปลาทั้งหมดให้กับอินทรีแต่ทันใดนั้นนกอินทรีก็เข้ามาทำร้ายผม ผมจึงรีบวิ่งให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ ผมวิ่งมาเรื่อยๆไม่มีวันหยุด และพอตะวันใกล้ลับขอบฟ้า ผมก็ดันเจอกับถ้ำพอดี ผมเลยนอนที่นี่เพราะวิ่งต่อไม่ไหวแล้ว วันที่ 4 ผมออกมาจากถ้ำและได้เจอเห็ดแดงตัวหนึ่งที่พูดได้ นี่นายพอจะมีอาหารให้ฉันกินบ้างไหม
ฉันไม่มีหรอก แต่ข้างหน้ามีหมู่บ้านอยู่ นายลองไปหาอาหารกินดูได้
ผมวิ่งไปตามทางที่เห็ดแดงตัวนั้นบอก จนกระทั่งได้เจอกับหมู่บ้านวิลเลจเจอร์ ผมรีบเดินไปที่ฟาร์ม จากนั้นก็เก็บอาหารและเมล็ดพืชให้หมด ผมกินแครอทที่ได้มา แล้วจู่ๆตัวผมก็โตขึ้นจากเดิม ใช่แล้วครับ ตัวผมพัฒนาไปอีกขั้นแล้ว ตอนนี้หัวใจผมเพิ่มขึ้นเป็น 12 ดวง หลังจากนั้นผมก็ทำตามผู้เล่นทั่วไปเลยฮะ เก็บของในกล่องที่ในนั้นมันมี emerald potato กล่องที่ 2 ก็เหมือนเดิม ส่วนใหญ่จะเป็นพวกพืชและผักต่างๆ ผมได้ขโมยระฆังกลางหมู่บ้าน และสิ่งที่ขาดไม่ได้ ขโมยกองฟางพวกนี้ครับ ผมเก็บให้เกลี้ยง และเอาของที่ไม่จำเป็นไปเก็บในบ้าน แต่ทันใดนั้นจากที่ท้องฟ้าสดใสก็มีฝนโปรยลงมา และสภาพอากาศก็มืดครึ้มอย่างเห็นได้ชัด ผมได้แต่นั่งรออยู่ในบ้านหลังนี้ ออกไปไหนมาไหนไม่ได้เลยครับ วันที่ 5-8 ใช่แล้วครับ วันนี้ฝนก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม และไม่มีท่าทีที่จะหยุดด้วย ผมไม่อยากเสียเวลาอยู่ในบ้านหรอกนะครับ ผมได้วิ่งไปที่ถ้ำใกล้ๆหมู่บ้าน และตัดสินใจใช้เวลาตอนฝนตกนี้ มาลงเหมืองหาแร่น่าจะมีประโยชน์มากกว่า ผมได้ขุด iron และถ่านมาจำนวนหนึ่ง จากนั้นก็อัปเกรดเป็นที่ขุด iron ผมลงเหมืองต่อ และได้เจอกับ ruin portal ด้วย ซึ่งผมไม่เคยเจอซากประตูนรกที่ใหญ่เท่านี้มาก่อนเลย ผมทำการเก็บของที่อยู่ในกล่องให้หมด และตามด้วยบล็อกทอง2ก้อน หลังจากที่ขุดเสร็จผมโชคดีมาก เพราะผมได้พบกับ ravine ซึ่งในนั้นเต็มไปด้วยแร่ที่ผมต้องการทั้งนั้น ผมนำเหล็กไปเผา craft bucket และตักน้ำ จากนั้นก็ลงมาอย่างปลอดภัย ผมได้ขุดกองเพชรที่อยู่ตรงหน้า พอได้เพชรมาประมาณนึงแล้ว ก็ทำการอัปเกรดที่ขุดระดับเป็น diamond ผมนำที่ขุดอันใหม่มาลองขุด iron และแร่ทั้งหมดที่อยู่ในที่แห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็น lapis redstone emerald และแร่ทอง ผมไม่ลืมที่จะขุด obsidian กลับบ้านไปด้วย ส่วนหนึ่งเอาไว้ทำประตูนรก และอีกส่วนก็ทำโต๊ะ enchant ผม craft กล่องมาใบหนึ่งและนำของที่ไม่จำเป็นใส่ในกล่อง เท่านี้ตัวผมก็โล่งขึ้นเยอะเลยแหละครับ วันที่ 9-12 ในที่สุดผมก็ออกมาเจอโลกภายนอกสักที ตอนนี้มันก็ผ่านมาเกือบ10 วันแล้ว ผมยังไม่มีที่พักหรือที่อยู่อาศัยเลย วันนี้อากาศสดใส เป็นเวลาที่ดีมากที่ผมจะสร้างบ้าน ผมเลือกทำเลที่มีภูเขาล้อมรอบ และข้างๆก็มีแม่น้ำอยู่ด้วย ผมได้ต่อบล็อกไปสูงๆ เพื่อที่จะทำเป็นสัญลักษณ์สำหรับการสร้างบ้าน เคลียร์ของที่อยู่ในตัวให้หมด ทำขวานเพชร จากนั้นก็ข้ามแม่น้ำและเริ่มตัดไม้ทันที ผมได้คิดที่จะทำบ้านจากไม้สปรูซ เพราะสีมันดูเข้ากับ capybara ดี หลังจากได้ต้นสปรูซมาเยอะแล้ว ก็ต่อด้วยการขุดหินไดออไรต์และ deepslate หินพวกนี้ผมจะเอาไว้ทำเป็นบันไดและตกแต่งบ้าน วันที่ 13-18 ตอนนี้ผมรู้สึกหิวมากๆ ผมจะฆ่าสัตว์ก็ไม่ได้ เพราะผมเป็น capybara นั่นเองฮะ โชคดีที่ก่อนหน้านี้ผมเก็บกองฟางที่หมู่บ้านวิลเลจเจอร์มาทำให้ผมสามารถเอาฟางนั้นมาทำเป็นขนมปังเพื่อกินได้ ผมเริ่มสร้างจากบันไดที่ขึ้นไปยังตัวบ้าน วางฐานและโครงร่างของบ้านด้วยไม้สปรูซ จากนั้นก็ปรับภูมิทัศน์ตรงหน้าบ้านเล็กน้อย วางรั้วกั้นสำหรับทำเป็นที่เพาะปลูก สุดท้ายบ้านของผมก็เสร็จเรียบร้อย ผมรู้สึกพอใจมากกับผลลัพธ์ที่ได้ วันที่ 19ถึง24 ในที่สุดเวลานี้ก็มาถึง ผมตื่นตั้งแต่เช้าตรู่ เพราะวันนี้ผมพร้อมแล้ว ผมคิดว่าตอนนี้ผมแข็งแกร่งมากพอ ที่จะเอาชนะปีศาจหิมะนั้นได้ ผมตัดสินใจเดินทางออกจากบ้านทันที แต่เดินไปไม่นาน ผมก็ดันมาเจอกับหมู่บ้านวิลเลจเจอร์ และข้างๆก็มีปราสาทอะไรสักอย่างอยู่ด้วย แน่นอนครับ ผมรีบวิ่งไปที่ปราสาทนั้นก่อน เพราะผมอยากรู้มากว่าข้างในมันจะมีอะไรซ่อนผมอยู่ ผมต่อบล็อกขึ้นมาและเข้าไปข้างในทันที ผมเริ่มสำรวจที่ชั้นใต้ดินก่อน ระหว่างสำรวจก็มีแวะเปิดกล่อง พร้อมขโมยบล็อกสวยๆไปด้วย ผมเดินเข้าไปลึกขึ้นเรื่อยๆ ทันใดนั้นก็มี skeleton เกิดต่อหน้าผมพอดี มันได้ยิงธนูมาที่ผม แต่ผมไม่ยอมเลยตัดสินใจหยิบดาบเพชรไปตีมัน ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแหละครับ ผมเข้าถึงตัวมันยากมาก แถมมันก็ดันมาเกิดเพิ่มไปอีก ผมเลยจำเป็นต้องถอยเพื่อไปตั้งหลักก่อน ผมทำการ craft โล่มาหนึ่งอัน จากนั้นก็หิวเลือดตัวเองให้เต็ม แต่ skeleton พวกนี้มันไม่ยอมเหมือนกันครับ มันได้บุกมาถึงชั้นบน โชคดีที่ผมทำโล่มาทำให้ skeleton ยิงไม่โดนผมเลย ถ้าผมไม่มีโล่กัน damage เนี่ย ผมคงไม่รอดแน่ ผมได้ลงไปชั้นล่างเพื่อแก้มือจากรอบที่แล้ว แต่ดูนี่สิครับ ผมดันโชคร้าย ผมโดนใยแมงมุมทำให้ผมติด slow ผมไม่มีจังหวะจะสวนเลยครับ ผมตัดสินใจวิ่งออกมาจากชั้นนี้ให้เร็วที่สุด เพราะคิดว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ถ้าผมจะต้องแลกมันด้วยความตาย เอาจริง ๆ ตอนนี้ผมก็เกือบไม่รอดแล้วล่ะ เลือดผมเหลือเพียงแค่ 2 ดวงเท่านั้น ผมลุยต่อในชั้นที่ 2 ในชั้นนี้ผมได้เจอกับแม่มด แน่นอนนั่นเป็นเรื่องง่ายสำหรับผมมากกำจัดตัวแรกไปตัวที่ 2 ก็เกิดมา ผมทุบกรง spawn พร้อมกับฆ่าแม่มดให้ตาย และในระหว่างรอพิษของมันเสื่อมลง ผมได้ขโมยชั้นหนังสือ เพื่อเอาไว้ enchant ในอนาคตอีกด้วย เรียกได้ว่ามีอะไรที่จำเป็นผมเอาหมดแหละครับ วันที่ 25-29 ผมขึ้นไปยังชั้น 4 ทุบกรง spawn ที่อยู่ตรงหน้า และขึ้นต่อไปยังชั้นบนสุดของปราสาท ในชั้นนี้มันมี raccoon ตัวหนึ่งที่ถูกขังจากฝีมือใครบางคนในปราสาทแห่งนี้ ผมไม่ลังเลที่จะช่วย raccoon ออกมาจากกรง แต่ทันใดนั้นเสียงแจ้งเตือนก็ดังไปทั่วปราสาท ผมรีบนำ raccoon ตัวนี้ออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ผมอุ้มมันออกมา พร้อมกับกระโดดลงไปในน้ำ เท่านี้พวกเราทั้งสองก็ปลอดภัยแล้วล่ะครับ ผมพาแรคคูนไปที่หมู่บ้านที่อยู่ใกล้ๆนั้น จากนั้นก็เปิดของที่อยู่ในกล่อง ในนั้นมีทั้งผลไม้ที่ผมชอบ และเมล็ดพืชพันธุ์ต่างๆเต็มไปหมด ก่อนจะกลับก็ไม่ลืมเก็บกองฟาง เพราะผมคิดว่าอาหารนี้มันน่าจะหาง่ายที่สุดแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นผมก็ไม่ได้ใจร้ายเสมอไปหรอกนะครับ ผมนำอาหารที่ได้มาแบ่งให้น้องแรคคูนด้วย และดูนี่สิครับ น่ารักสุดๆไปเลย เที่ยงคืนของวันนี้ผมกลับมาที่บ้านพร้อมกับแรคคูน ใช่แล้ว ผมจะเก็บแรคคูนตัวนี้มาเลี้ยงฮะ ผมคิดว่าถ้าเรามีเพื่อนหรือคู่หูสักตัว2ตัว มันน่าจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับ ผมได้ให้อาหารแรคคูนและนอนสิ้นสุดวันนี้ วันที่ 30-31 ผมนำของที่ไม่จำเป็นทั้งหมดมาเก็บใส่ไว้ในกล่อง จากนั้นก็ออกเดินทางไปที่บ้านของเยติทันที และในที่สุดผมก็มาถึงจนได้ ผมรีบเข้าไปข้างในเพื่อพูดคุย สวัสดีลุงเยติ ผมกลับมาตามสัญญาแล้ว
ตัวนายโตขึ้นแล้วสินะ โอเค โอเค นี่ เอาแผนที่นี้ไป เจ้าปีศาจหิมะและลูกน้องของเขาน่าจะอยู่ที่นั่น อย่าทำให้ฉันผิดหวังล่ะ
ผมเปิดแผนที่ขึ้นมาและดูเหมือนว่าบ้านของปีศาจหิมะมันอยู่ไกลจากผมมาก แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม ผมจะไม่ทำให้เยติผิดหวัง ในวันที่ 32 ผมเดินมาเรื่อยๆ จนได้มาเจอกับฝูงแมวน้ำ และทางที่ดีผมควรที่จะเข้าไปทักทายสักหน่อย นายรู้จักบ้านของปีศาจหิมะไหม พอดีฉันกำลังตามหาตัวมันอยู่
รู้จักสิ เดินไปข้างหน้าอีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว ว่าแต่มันดุมากเลยนะ นายจะทำอะไรก็ระวังตัวไว้ด้วยล่ะ
โอเค ขอบคุณมาก แมวน้ำได้ชวนผมมาตกปลาด้วยกัน แน่นอนสัตว์ที่เป็นมิตรอย่างผมก็ไม่ปฏิเสธอยู่แล้ว และเพื่อเป็นการตอบแทนที่ช่วยผมบอกทางด้วย ผมได้ตกปลาให้แมวน้ำทั้งวันทั้งคืน พอได้ปลามาจำนวนหนึ่งแล้ว ก็มาแบ่งให้ฝูงแมวน้ำเท่าๆกัน วันที่ 33-38 ในที่สุดผมก็มาถึงบ้านของปีศาจหิมะจนได้ บ้านของมันสร้างด้วยกำแพงหินที่ใหญ่เอามากๆ ผมตัดสินใจเข้าไปข้างใน และได้เจอกับปีศาจหิมะพร้อมกับเสือดาวที่หลับอยู่
ฮ่าฮ่าฮ่า มาแล้วสินะ
นายใช่ไหมที่ชอบไปรังแกพวกชาวบ้าน
ถ้าใช่แล้วจะทำไม นายไม่มีปัญญามาชนะฉันหรอก
ทันใดนั้นเขาได้สั่งเสือดาวเข้ามาโจมตีผม และผมก็สวนมันกลับไปทันที ผมโจมตีเพียงแค่3ครั้ง ลูกน้องของมันก็ตายอย่างง่ายดาย
ทีนี้ก็ถึงตาฉันแล้วล่ะ
ปีศาจหิมะได้ปาก้อนน้ำแข็งใส่ผมรัวๆไม่ยั้ง แต่โชคดีที่มันไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ ผมเลยใช้โอกาสนี้เข้าไปใกล้ๆพร้อมกับตีมัน แต่มันก็เริ่มปาแม่นขึ้นเมื่อผมอยู่ใกล้ ผมไม่สนและโจมตีมันต่อ จนในที่สุดปีศาจหิมะตัวนี้ก็ได้ตายลง ผมกลับมาถึงที่บ้านตอนเที่ยงคืน เก็บของให้เรียบร้อย ให้อาหารแรคคูน และจบด้วยการนอนหลับพักผ่อนวันที่ 39-41 วันนี้ผมมีไอเดียครับ ผมมีไอเดียที่จะสร้างบ้านให้กับสัตว์เลี้ยงของผม หรือเจ้าแรคคูนนั่นเองฮะ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้อยู่บ้าน จะต้องออกเดินทางบ่อย ผมเลยคิดว่าถ้าสร้างบ้านให้มันสักหลังหนึ่ง มันน่าจะอารมณ์ดีขึ้นไม่มากก็น้อย ผมไปที่ไบโอมสปรูซ จากนั้นก็ตัดไม้เพื่อเตรียมทำเป็นอุปกรณ์หลักในการสร้าง วันที่ 42-44 45 ผมนำไม้สปรูซครึ่งหนึ่งมาแปรรูป จากนั้นก็สร้างทันที ผมเริ่มจากการตีกรอบและวางรั้วให้เหมาะสม วางพื้นสลับไปมาไม่ให้ดูเด่นเกิน ทำโครงบ้านและต้นไม้จำลองให้ดูมีชีวิตชีวา เก็บ detail และรายละเอียดเล็กน้อย เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ ก่อนจะนอนผมได้พาแรคคูนมาดูบ้านใหม่ ที่กว้างและสวยกว่าเดิมหลายเท่า วันที่ 46-48 ในขณะที่ผมกำลังได้อยู่กับแรคคูนอยู่นั้น ผมก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่าง ใช่แล้วครับ ผมได้เจอกับฮิปโปตัวหนึ่งที่มันกำลังเล่นน้ำอยู่ ผมรีบวิ่งไปที่ฮิปโปตัวนั้น ฉันขอเล่นน้ำด้วยคนนะ
ได้สิ อากาศร้อนๆอย่างนี้ ลงมาแช่น้ำฟินสุดๆเลยล่ะ
หลังจากพูดเสร็จ ผมไม่รอช้าที่จะกระโดดลงไปในน้ำ บอกเลยอากาศร้อนๆแบบนี้ต้องเล่นน้ำสักหน่อยแล้ว ผมเล่นน้ำกับฮิปโปจนพอใจ เรียกได้ว่าเล่นจนอิ่มเลยแหละครับ พอใกล้มืด ผมได้บอกลาเจ้าฮิปโปและกลับไปที่บ้าน แต่จู่ๆผมก็เห็นมีแรคคูน2ตัวกำลังวิ่งเล่นอยู่บนเขา ผมใช้โอกาสนี้จับแรคคูนมาเลี้ยงเพิ่ม เพราะมันจะได้มีบ้านอยู่ และสัตว์เลี้ยงของผมจะได้ไม่เหงาอีกด้วย ผมนำแรคคูน2ตัวเข้าบ้าน และไม่ลืมที่จะแบ่งแครอทให้พวกมันกิน ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็ตัดสินใจเข้าบ้านเพื่อไปนอน แต่ในขณะที่ผมหลับอยู่นั้น ผมฝันว่าบ้านของเยติได้ล่มสลายจากฝีมือของใครบางคน
ไม่เจอกันนานเลยนะ REALAX
ผมตื่นจากฝันร้ายในวันที่ 49 วันนี้ผมรู้สึกกังวลเป็นอย่างมาก ทำไมนะหรอ ถ้าเพื่อนๆยังจำกันได้ ในคลิปที่ผมอยู่ในร่างจิ้งจอก 100 วัน มันมีอยู่ฉากหนึ่งที่ผมไปเจอกับหมาป่าไกลพันธุ์ตัวนี้ ผมสงสัยว่ามันตามผมมาที่นี่ยังไง อีกอย่างมันรู้ได้ไงว่าตอนนี้ผมอยู่ในร่าง capybara เอาตรงๆ ผมไม่แน่ใจแล้ว ตอนนี้ในหัวผมมีคำถามมากมายที่สงสัย แต่สำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิป 100 วันในร่างจิ้งจอก ถ้าดูคลิปนี้จบแล้วก็สามารถไปหาดูได้นะครับ วันที่ 50-53 ผมได้เตรียมของที่จำเป็น จากนั้นก็รีบเดินทางไปที่บ้านของเยติทันที แต่เสียดายที่มันสายไปแล้ว บ้านของเยติเละไม่เป็นท่า ผมเข้าไปสำรวจข้างในบ้าน และได้เจอกับกล่องกล่องหนึ่ง ผมเปิดกล่องดู แต่ข้างในมันไม่มีอะไรเลยสักอย่าง มันเป็นแค่กล่องเปล่าเท่านั้น ผมคิดว่าตอนนี้ผมทำอะไรไม่ได้แล้ว ผมขึ้นไปทำใจบนหลังคา และภาวนาให้เยติพวกนั้นรอด วันที่ 54-59 ผมตัดสินใจที่จะกลับไปที่บ้าน และในระหว่างที่กลับนั้น ผมดันไปเจอกับปราสาทอีกแล้ว แต่มันไม่ใช่ปราสาทแบบเดิมที่ผมเจอตอนแรก รอบนี้มันดูสวยกว่า ผมเข้าไปข้างในปราสาท และสิ่งแรกที่ผมเห็นคือ ซอมบี้ที่ใส่ชุดเกราะเต็มยศ ผมขุด spawner เป็นอย่างแรก จากนั้นก็ต่อด้วยซอมบี้ที่อยู่ตรงหน้า ผมจัดการซอมบี้จนหมด และไม่ลืมที่จะขโมยชั้นหนังสือไปด้วย ผมทำการเปิดกล่องที่อยู่ชั้น 3 แต่จู่ๆเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ใช่แล้วครับหมาป่าไกลพันธุ์ตัวนั้น ได้มาโผล่อยู่ข้างหลังผมโดยไม่รู้ตัว ผมหันไปพร้อมกับสะดุ้งเล็กน้อย นี่มันอะไรวะเนี่ย ไม่นานหมาป่าไกลพันธุ์ก็อาละวาด มันได้โจมตีผมจนเลือดผมเหลือน้อยมากๆ จากนั้นก็กระโดดลงไปในน้ำให้เร็วที่สุด โอ้ มันจะแรงอะไรเบอร์นั้นวะ เกือบตายเลย ผมได้ขึ้นฝั่งพร้อมกับกินขนมปังเพื่อฮิวเลือดตัวเอง วันที่ 60-62 ผมเดินทางจนมาโผล่อยู่ biome ป่า jungle ผมชอบ biome นี้มาก เพราะมันค่อนข้างสดชื่นและอุดมสมบูรณ์ เดินไปสักพักก็ได้มาเจอกับแตงโม เลยไม่รอช้าที่จะเก็บมันเพื่อทำเป็นเสบียง ผมสำรวจในป่าจนใกล้มืด แต่โชคดีที่ผมดันไปเจอกับเสือดาว อย่างน้อยๆวันนี้ผมก็ไม่ต้องนอนในป่าคนเดียวอะนะ ผมรีบว่ายน้ำไปหาเสือตัวนั้นทันที สวัสดี ฉันขอนอนที่นี่ด้วยได้ไหม
ทำไมฉันจะต้องให้ไอหมามะพร้าวนี่มาอยู่ด้วย จะไปไหนก็ไป ไปให้พ้น
ผิดคาดครับ วันนี้ผมคงต้องนอนในป่าคนเดียวซะแล้ว ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ capybara ตัวนี้ด้วยนะครับ ผมตัดสินใจทำแคมป์ไฟเล็กๆ เอาไว้สำหรับนอนในคืนนี้ ถึงแม้บรรยากาศมันจะดูน่ากลัวไปหน่อย แต่ผมทำอะไรมากไม่ค่อยได้ ทนๆไปก่อนแค่วันเดียวเอง วันที่ 63-64 บันเทิงเหรอครับงานนี้ ผมรีบวิ่งออกจากป่าให้เร็วที่สุด ผมโชคดีมากๆ เพราะเห็นบ้านหลังหนึ่งอยู่ตรงหน้าพอดี
เฮ้ย capybara รีบเข้ามา เร็วเข้า
ผมได้ให้แครอทกับกระต่ายเพื่อเป็นการตอบแทน จากนั้นก็เริ่มสำรวจบ้านหลังนี้ ผมเดินเล่นในบ้านตามภาษาคนอยากรู้อยากเห็น ผมเดินไปสักพัก สายตาผมก็ได้สะดุดกับอะไรบางอย่าง นี่เหมือนกับ YouTube เลยแฮะ ใช่แล้วครับ ตอนนี้ YouTube ผมมี 360,000 ผู้ติดตามแล้ว ถึงแม้ผมจะไม่ค่อยลงคลิปก็ตาม คลิปล่าสุดก็ปาไปเกือบ 1 ปีแน่ แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้ผมกลับมาแล้ว เป้าหมายต่อไปของผมก็คือ 500,000 ผู้ติดตามครับ ยังมีอีก 90% ที่ยังไม่ได้กดติดตาม ดังนั้นหากมีคนอยู่ใน 90% อย่าลืมกดติดตาม และเราเข้าสู่ 500,000 sub ไปพร้อมๆกัน นอกจากนี้พวกคุณยังจะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้มากขึ้นอีกด้วย วันที่ 65-67 ท้องฟ้าเริ่มสดใส ผมออกจากบ้านของกระต่าย จากนั้นก็มุ่งหน้ากลับไปที่บ้านโดยทันที ผมมาถึงบ้านในวันที่ 68-70 ผมไม่กลับบ้านมาหลายวันแล้ว วันนี้ผมเลยคิดที่จะคลายเครียดสักหน่อย ผมทำการคราฟที่พรวนดิน จากนั้นก็เริ่มทำฟาร์มเล็กๆใต้ถุนบ้าน ผมวางน้ำไว้ที่จุดศูนย์กลาง จากนั้นก็เริ่มปลูกเมล็ดที่ได้มาจากการสำรวจในสถานที่ต่างๆ ผมเอาหนังสือกับไม้แปรรูปมาคราฟเป็นชั้นหนังสือ จากนั้นก็ลงมือทำห้อง enchant วางพื้นด้วยไม้ spruce วางหนังสือ และวางโต๊ะ enchant ตรงกลาง และเมื่อเวลาผมว่าง ผมได้ทำการตกแต่งทางเดิน เหมือนเดิมครับ วางพื้นสลับไปมา มีวางไม้ด้วย ที่เหลือก็ทำทางและตกแต่งรอบๆบ้าน และในที่สุดมันก็เสร็จสิ้น บ้านของผมดูสวยและมีสีสันขึ้นกว่าเดิม วันที่ 71-73 ตกแต่งบ้านเสร็จแล้วก็ถึงเวลาทำให้ตัวผมแข็งแกร่งขึ้น ผมจำได้ไม่ลืมว่าตอนที่ผมโดนหมาป่ากลายพันธุ์โจมตีตอนนั้น มันทำให้ผมเกือบตายเลยทีเดียว หวังว่าสักวันผมจะแก้แค้นมันได้อะนะ ผมตัดสินใจลงไปในเหมืองเป็นอย่างแรก จากนั้นก็ขุดแร่ทั้งหมดที่ผมเจอมา ไม่ว่าจะเป็นทอง lapis iron diamond และ emerald ผมเดินจนมาเจอกับ spawner ซอมบี้และเข้าไปจัดการกับพวกมันทันที ผมทำลายกรง spawner ทิ้ง และเปิดกล่อง ด้านในมี redstone อยู่ 7 ก้อน ทอง 2 ก้อน อานม้า และขนมปัง และอีกกล่องที่อยู่ข้างๆ มี gunpowder ข้าวสาลี และแผ่นซีดี ก่อนจะกลับบ้านก็กลับไปขุดแร่ต่อสักเล็กน้อย และดูเหมือนผมจะโชคดี เพราะรอบนี้ผมได้แร่ที่ผมต้องการทั้งนั้น วันที่ 74 ผมเอาแตงโมที่เหลือมาให้กับ raccoon จากนั้นก็ถึงเวลาอัปเกรดตัวเองต่อ ผมเริ่มด้วยการทำชุดเกราะเพชรให้ครบเซต รวมทองที่หาได้ทั้งหมดเพื่อนำมาเผา แวะมาเก็บผลผลิตของฟาร์ม ระหว่างรอทองเผาเสร็จ ผมตัดสินใจเก็บแอปเปิลที่อยู่ข้างๆบ้าน จากนั้นก็นำแอปเปิลและทองมา craft เป็นแอปเปิลทอง ในวันที่ 75-76 วันนี้ผมได้คิดที่จะทำกระดาษเพื่อมาแลกเป็น emerald เพิ่ม ผมตัด sugar cane ที่อยู่แถวๆนั้นให้หมด จากนั้นก็รอมันโต พอโตแล้วก็ตัดพร้อมกับปลูกใหม่ต่อ ผมทำวน loop แบบนี้ไปเรื่อยๆจนเช้า วันที่ 77-80 ในขณะที่ผมกำลังเอาของไปเก็บอยู่นั้น ก็มี villager ตัวหนึ่งเดินมาที่บ้านผมพอดี ผมไม่รอช้า รีบเอาต้นอ้อยมา craft เป็นกระดาษ และเดินทางเพื่อไปแลกของกับ villager ผมทำการแลก emerald จนตัน จากนั้นก็เตรียมของเอาไว้สำหรับสร้างประตู Nether ต่อ ใช่แล้วครับ วันนี้ผมได้คิดที่จะสำรวจ Nether ผมเข้าไปข้างในทันที และสิ่งแรกที่ผมเห็นนั่นก็คือลาวา แต่ในลาวามันเต็มไปด้วยฝูง strider จำนวนมาก นั่นจึงทำให้ผมอยากขี่พวกมันเป็นอย่างมากด้วยเช่นกัน แต่ตอนนี้ผมยังขาดอุปกรณ์ของมันอยู่ นั่นก็คือเห็ดเขียวที่อยู่ใน biome Warp Forest ผม craft คันเบ็ดมาหนึ่งอัน จากนั้นก็เดินทางตามหา biome ที่ว่าทันที ระหว่างทางก็มีแวะขุด Nether quartz และแร่ทองด้วย ผมเดินทางผ่านลาวาที่ร้อนระอุ ปีนหน้าผาที่สูงชัน และในที่สุดความพยายามของผมก็สำเร็จ ผมเจอ biome ที่ต้องการแล้ว ผมได้รีบเข้าไปเก็บเห็ดสีเขียวนำคันเบ็ดมาผสมกับเห็ดเขียวให้กลายเป็นเหยื่อล่อ strider ผมเดินทางกลับไปที่จุดจุดเดิม จากนั้นก็ค่อยๆต่อบล็อกไปหามัน ผมทำการใส่อานและขึ้นขี่ strider ตัวนี้ทันที วันที่ 81-82 ในระหว่างที่ผมกำลังเล่นกับ strider ตัวนี้อยู่นั้น อยู่ดีๆสายตาผมก็ได้ไปเห็นกับอะไรบางอย่าง ผมสงสัยเอามากๆ จึงรีบวิ่งเข้าไปดูใกล้ๆเพื่อความแน่ใจ แต่ทันใดนั้นก็มีเต่าลาวาตัวหนึ่งวิ่งเข้ามาหาผม
เฮ้ย นายมาพอดีเลย มีโกเลมตัวหนึ่งอาละวาดอยู่ ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย
พวกแกต้องตายให้หมด
ผมไม่รอช้ารีบเอาขวานสับไปที่ golem ทันที และ golem ตัวนี้ก็สวนผมด้วยค้อนยักษ์ Netherite มันได้ทำ damage อย่างต่อเนื่อง แต่โชคดีที่ผมกัน damage ด้วยโล่ทัน ผมโจมตีไปที่มันซ้ำๆ และ golem ตัวนี้ก็ตายลง ผมลองแวะไปเปิดกล่องที่อยู่ข้างๆนั้น และมันก็ทำให้ผมช็อกเลยทีเดียว ของในกล่องมีเศษ Netherite อยู่ 14 ก้อน อยู่ที่ผม 5 ก้อนจากการสังหาร golem รวมทั้งสิ้นผมจะมีเศษ Netherite อยู่ 19 ก้อน ในวันที่ 83 ผมสำรวจจนมาเจอกับ Nether Quartz อีกแล้ว ผมเลยลงไปขุดมันมา เพราะตอนนี้ผมต้องการเลเวลเพื่อนำมา enchant ของ ผมเดินต่อไปได้สักพักก็เจอกับซากประตูนรก ของในกล่องก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนอกจาก obsidian ก่อนจะจบวันนี้ผมได้พูดคุยกับเพื่อนๆของผมจนพอใจ และเข้าไปในประตูนรกเพื่อกลับบ้านทันที วันที่ 84 ผมได้ออกมาจากนรก และพบว่าตัวผมไม่ได้วาร์ปกลับไปที่บ้านอย่างที่คิดไว้เลย ตอนนี้รอบตัวผมล้อมรอบไปด้วยภูเขาและป่าทั้งนั้น ผมขึ้นไปบนเขาสูงๆ เพื่อดูว่าใกล้ๆนี้มีใครอาศัยอยู่บ้าง แต่สิ่งที่ผมเจอมันกลับเป็นรูปปั้นอะไรสักอย่าง ผมเลยเดินเข้าไปใกล้ๆ และในที่สุดผมก็ได้รู้ว่ามันเป็นรูปปั้น capybara หรือว่าตัวผมนั่นเอง ผมเข้าไปข้างในและแน่นอนครับ ผมเจอเข้ากับฝูง capybara เต็มไปหมดเลย นี่มันหมู่บ้าน capybara ชัดๆ พูดแล้วผมก็นึกถึงอดีต ตอนที่ผมยังเล่นน้ำกิน นอนกับครอบครัว แต่ก็อย่างว่าแหละครับ พอเราโตขึ้นก็ต้องดูแลตัวเอง มีเป้าหมาย มีหน้าที่เป็นของตัวเองกันหมด วันที่ 85-87 ผมได้เก็บของในกล่องที่ในนั้นมันมียาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นยาหิวเลือด ยาพิษ night vision กล่องที่ 2 มีขนมปังเยอะมากๆ ผมหยิบมาจำนวนหนึ่งที่เหลือก็แบ่งให้ชาวบ้านกินไป ผมทำการเช็คหนังสือกับ Villager แต่เสียดายที่มันไม่drop mending ให้กับผม แถมตอนนี้ emerald ก็อยู่ที่บ้านอีก ผมเลยจำเป็นต้องทิ้งภารกิจนี้ไปก่อน และในระหว่างที่ผมเดินชมหมู่บ้านอยู่นั้น ก็มี capybara ตัวหนึ่งกำลังดูอะไรอยู่บนหลังคา ด้วยความอยากรู้ ผมเลยตัดสินใจขึ้นไปดูด้วย และสิ่งที่ผมเห็นก็คือต้นไม้ต้นหนึ่งที่ลักษณะแปลกประหลาดและเก่าแก่มาก ผมรีบวิ่งไปที่ต้นไม้ต้นนั้นด้วยความสงสัย ผมขึ้นบันไดมาเรื่อยๆจนถึงชั้น 2 แต่มันก็มีบันไดอีก ผมขึ้นไปต่อจนถึงชั้นที่ 3 ชั้นนี้มันมีกล่องด้วย แถมในกล่องก็มีแอปเปิลทองให้กับผมหนึ่งลูก ในชั้นที่ 4 มันไม่ค่อยมีอะไรมาก แต่บอกเลยว่าวิวสวยสุดๆ ชมวิวเสร็จก็ต่อด้วยชั้นที่ 5 และพอผมขึ้นมาถึง ผมก็ตกใจทันที เพราะมันมีชายแก่คนหนึ่งรอผมอยู่
ไอ้หนุ่ม แกอยากแข็งแกร่งขึ้นไหม
ไม่เอาดีกว่าครับ ผมยังไม่รู้เลยว่าลุงคือใคร
<laughs> แกไม่อยากชนะไอ้เจ้าหมาป่ากลายพันธุ์นั่นเหรอ แกอยากจะพ่ายแพ้แบบอับอายขายขี้หน้าใช่ไหมล่ะ
ฮะ ลุงรู้เรื่องของผมได้ไงกันเนี่ย
ข้ารู้ดีเลยล่ะ งั้นเอางี้ แกอยากได้เอเมอรัลใช่ไหมล่ะ นี่เอาไป ถ้ามีอะไรอยากให้ฉันช่วยอีก บอกได้เลย ฉันพร้อมที่จะช่วยนายเต็มที่
ผมได้ขอบคุณและรับ emerald ที่ลุงให้มา ลงด้วยเถาวัลย์จากนั้นก็นำหิน พร้อมกับต่อตัวข้ามกำแพง เพื่อไปแลกของกับ villager สุดท้ายก็เอา emerald มาแลกหนังสือ Enchant Mending และสิ้นสุดวันนี้ครับ วันที่ 88-90 ในขณะที่ผมกำลังนั่งชมวิวบนป้อมปราการอยู่นั้น ผมก็สังเกตเห็นเต่าฝูงหนึ่งกำลังเล่นน้ำอยู่ ผมจึงไม่รอช้า รีบว่ายน้ำไปหาเต่าตัวนั้นทันที สวัสดี นายพอจะช่วยพาฉันกลับไปที่บ้านได้ไหม
จะว่าได้ก็ได้อะนะ แต่
สาหร่าย5ชิ้น
อืม
10 ชิ้น
โอเค ดิว
หลังพูดจบ เต่าตัวนี้ก็กระโดดลงไปในน้ำและเริ่มหาเส้นทางไปยังบ้านของผม ผมทำการขุดหลุมเล็กๆหลุมหนึ่ง จากนั้นก็รอและภาวนาให้เต่าเดินทางปลอดภัย ผมรอข้ามวันข้ามคืน รอจนมันถึงเช้าของอีกวัน และในที่สุดเต่าก็กลับมาหาผม ผมให้สาหร่ายตามที่สัญญาไว้ จากนั้นก็เปิดแผนที่ดู พอรู้แล้วว่าตำแหน่งบ้านอยู่ที่ไหน ผมก็ตัดสินใจเดินทางกลับบ้านโดยทันที ผมกลับมาถึงบ้านในวันที่ 91-93 บอกเลยว่าผมคิดถึงที่นี่สุดๆเลยล่ะครับ สิ่งแรกที่ผมทำเมื่อมาถึงก็คื การ craft netherite นำชุดเกราะมาอัพให้เป็น netherite จากนั้นก็ craft anvil พร้อมกับใส่ mending ให้กับที่ขุด นอกจากนี้ผมยังเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวผม ด้วยการเอาดาบและชุดเกราะมา enchant ให้หมด วันที่ 94ถึง95 จู่ๆก็มีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้น หนังสืออะไรวะเนี่ย ผมตัดสินใจเปิดมันและอ่านดู
ทีนี้ก็เหลือแค่นายคนเดียวแล้วสินะ แล้วเจอกัน
เฮ้อ นี่มันอะไรกัน ว่าที่หมาป่าตัวนั้นพูดมันคืออะไรกันแน่ เหลือผมคนเดียวงั้นหรอ ฮ่าผมไม่เข้าใจเลยสักนิด วันที่ 96 ผมยังสงสัยกับสิ่งที่หมาป่าพูดอยู่ เลยตัดสินใจออกเดินทางไปที่บ้านต้นไม้ เพื่อถามลุงคนนั้น ผมขึ้นไปยันชั้นบนสุด และนั่นก็ทำให้ผมตกใจอีกครั้ง ทำไมหน้าลุงเปลี่ยนไปอ่ะ
ฉันไม่ใช่ลุงที่แกว่าหรอก ฉันเป็นลูกศิษย์ต่างหาก
ลุงมีลูกศิษย์ด้วยหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ย
ช่างมันเถอะ ฉันขอตัวก่อนละกัน
พอพูดเสร็จแล้วผมก็ดันบังเอิญไปเจอกับหนังสือเล่มหนึ่งในนั้นมันได้เขียนว่า
อย่าไปเชื่อไอ้คนเสื้อเหลืองนั้นเด็ดขาด มันเป็นพวกเดียวกันกับหมาป่ากลายพันธุ์
ผมพอได้รู้อย่างนั้นก็ช็อกเลยครับ ผมทำอะไรไม่ถูกเลยตอนนั้น ผมรวบรวมสติและค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ๆ แต่ทันใดนั้นเขาก็โยนยาพิษมาที่ผม และทำให้ผมมึนหัวเอามากๆ จนในที่สุดผมก็ได้สลบไป เวลาล่วงเลยมาจนถึงช่วงหัวค่ำสักพักตัวผมก็ได้กลายพันธุ์และเปลี่ยนร่างไปจากเดิม ว้าว ตัวผมใหญ่มาก และมีหัวใจ 20 ดวงแล้ว ผมเดินทางมาที่หมู่บ้าน capybara จากนั้นก็นอนสิ้นสุดวันนี้ วันที่ 97ถึง99 อยู่ดีๆ ก็มีแผนที่โผล่มา ผมหยิบแผนที่และดูมัน ซึ่งผมเดาว่าแผนที่นี้น่าจะเป็นที่อยู่ของหมาป่ากลายพันธุ์ตัวนั้นอย่างแน่นอน ผมไม่รอช้าให้เสียเวลา เพราะตอนนี้ผมคิดว่าร่างกายของผมแข็งแกร่งพอแล้วที่จะเอาชนะมัน ผมมุ่งหน้าตามแผนที่ไปเรื่อยๆ และในที่สุดผมก็มาถึงจนได้ ผมได้เผชิญหน้ากับมันตรงๆอีกครั้ง รอบนี้ผมต้องชนะให้ได้
ปล่อยให้ฉันรอตั้งนานเลยนะ <laughs> ไหนๆแกก็ฆ่าลูกน้องของฉันไปแล้ว ทีนี้ก็ถึงตาที่ฉันต้องกำจัดแกไปบ้างเหมือนกันแหละนะ
ฮะ ฉันไปฆ่าลูกน้องของนายงั้นหรอ อย่าบอกนะว่า
ใช่แล้วล่ะ ก็ไอปีศาจหิมะนั่นแหละ
โอ้ ไม่เคยรู้มาก่อนเลยแฮะ
แกไม่รู้แต่ไอ้ลุงนั่นรู้ทุกอย่างเลยล่ะ
นี่นายฆ่าคุณลุงอย่างนั้นหรอ
แน่นอนและรายต่อไปก็คือนายไอ้หนูยักษ์หน้าโง่
โถ่เอ้ย ฉันไม่น่าปล่อยให้ลุงของฉันโดนนายฆ่าเลย
พูดตอนนี้ก็สายไปแล้ว <laughs>
ในตอนนั้นผมรู้สึกแค้นหมาป่าเอามากๆ ผมโจมตีหมาป่าตัวนี้แบบไม่ยั้ง ซึ่งมันค่อนข้างแตกต่างจากคราวก่อน ที่ผมโดนมันยำเละ ผมใช้อารมณ์ของผมในการต่อสู้ สักพักหมาป่าตัวนี้ก็เริ่มคำราม แต่นั่นก็ไม่ทำให้ผมตึงมือขึ้นเลยสักนิด ผมโจมตีมันไปสักพัก แต่เลือดของมันลดน้อยเอามากๆ ตอนนี้หมาป่ากลายพันธุ์เริ่มที่จะสวนผมบ้างแล้ว มีทั้งทุบทั้งตี ยิ่งตีเยอะเท่าไหร่ มันก็ยิ่งแรงมากขึ้นเท่านั้น ผมว่ามันแปลกๆแล้วล่ะครับหมาป่าคำรามรอบที่ 2 และต่อด้วยการสลับการโจมตี อย่างว่าแหละเลือดของมันแทบไม่ลดเลย แต่หัวใจผมตอนนี้เหลือ10ดวงเท่านั้น การต่อสู้ครั้งสุดท้ายนี้ผมจะชนะเพื่อคุณลุงให้ได้
ฝีมือก็มีอยู่นี่ แต่ทำได้อย่างที่พูดแล้วกันไอ้หนู
หมาป่ากลายพันธุ์คำรามรอบที่ 3 จากนั้นก็ปล่อยไม้ตายทุบไปที่พื้น รอบนี้ผมไม่ไหวจริงๆ ผมหยิบแอปเปิลทองพร้อมกับกินหนึ่งลูก ผมต่อสู้มาเรื่อยๆ ใช้เวลานานมากๆ จนเลือดหมาป่าเหลือข้อเดียวเท่านั้น ผมตัดสินใจหยิบขวานเพชรขึ้นมา จากนั้นก็ตรงไปสับที่ตัวหมาป่า และในที่สุดการต่อสู้ที่ยาวนานนี้ก็จบลง ผมเอาชนะหมาป่ากลายพันธุ์ตัวนี้ได้แล้ว ผมได้เดินตรงไปที่รูปปั้น capybara จากนั้นก็ต่อตัวขึ้นไปข้างบน เพื่อชมวิวในวันที่พิเศษนี้วันที่ 100 ตัวผมก็กลับสู่สภาพเดิม ผมคิดถึงร่างนี้มากๆ ผมรีบเดินทางกลับไปที่บ้าน ให้อาหารเจ้าแรคคูน และนั่นคือทั้งหมดของ Minecraft 100 วันในร่าง capybara ผมหวังว่าทุกคนจะสนุกในการรับชมคลิปนี้ และถ้าคุณอยากเห็นคลิป 100 วันแบบนี้อีก ฝากกดไลค์ด้านล่าง และคอมเมนต์ว่าอยากให้ผมแปลงร่างเป็นอะไร สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ